สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ SANSARA Channel นะคะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่อง หก สูตรเร่งผมยาวแบบธรรมชาติ ปรับผมสั้นให้ยาวสลวยดั่งใจ หน้าร้อนนี้ เทรนด์ผมสั้นนับว่ามาแรงสำหรับหลายๆคน และสาวๆก็ลุกมาหั่นผมบ๊อบสั้นน่ารักน่ารักด้วยกันทั้งนั้น แต่สำหรับใครที่เริ่มโอดครวญอยากให้ผมยาวเร็วๆสักที แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำได้อย่างไรนั้น คลิปนี้เรามี หก สูตรเร่งผมยาวเร็วแบบธรรมชาติ ปรับผมสั้นให้ยาวสลวยได้ดังใจมาฝากกันค่ะ อยากมีผมยาวเร็วแถมยังนุ่มสลวยสุขภาพดี อย่าพลาดทำตามสูตรเหล่านี้กันนะคะ สูตรที่หนึ่ง น้ำมันมะกอกไข่แดง นำน้ำมันมะกอก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ มาผสมกับไข่แดงสองฟอง คนให้เข้ากันแล้วหมักผมประมาณหนึ่งชั่วโมง จากนั้นจึงสระผมตามปกติ โปรตีนที่ได้จากไข่แดงเมื่อผสานคุณค่าจากน้ำมันมะกอก มันจะช่วยบำรุงรากผมให้ยาวเร็วขึ้น ผมจะนุ่มสลวยเงางามอย่างเป็นธรรมชาติ สูตรที่สอง มะกรูด นำมะกรูดมาผ่าซีกแล้วคั้นเอาน้ำ นำมาหมักหรือใช้ผสมกับแชมพูสระผมตามปกติ ก็จะช่วยทำให้ผมของเรานุ่มสลวยเงางาม นอกจากนี้ มะกรูดยังมีคุณสมบัติช่วยขจัดรังแค แก้ปัญหาอาการคันเชื้อราบนหนังศีรษะ ทำให้หนังศีรษะสะอาด และยังกระตุ้นการทำงานของเส้นเลือดบนหนังศีรษะได้ด้วย จึงทำให้ผมยาวเร็วและมีน้ำหนัก สูตรที่สาม ผงชาเขียว นำผงชาเขียวมาผสมกับทรีทเมนต์ที่ใช้หมักผมเป็นประจำ โดยผสมปริมาณสองช้อนชา ทำสัปดาห์ละสองครั้ง รับรองว่าคุณค่าจากชาเขียวจะกระตุ้นให้รากผมแข็งแรงและยาวเร็วแน่นอน สูตรที่สี่ เบียร์กับว่านหางจระเข้ นำเนื้อว่านหางจระเข้ สองถึงสาม ใบ มาปั่นให้เข้ากันกับเบียร์หนึ่งกระป๋อง แล้วหมักผมประมาณหนึ่งชั่วโมง จากนั้นสระผมตามปกติ สารอาหารต่างๆที่ได้จากสมุนไพรว่านหางจระเข้และยีสต์เบียร์จะช่วยฟื้นบำรุงผมให้เงางามดกดำหนาขึ้น ช่วยขจัดสารพิษตกค้างและยังช่วยเร่งผมให้ยาวเร็วอีกด้วย สูตรที่ห้า น้ำดอกอัญชัน นำดอกอัญชันสดมาคั้นพร้อมน้ำต้มสุก จากนั้นนำมาหมักผมประมาณ ยี่สิบ นาที ควรทำเป็นประจำทุกวันค่ะ รับรองสูตรพื้นบ้านโบราณนี้ จะทำให้ผมของคุณยาวเร็วขึ้น แถมยังบำรุงผมจนดกดำเงางามอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วย สูตรที่หก กล้วยหอมกับน้ำผึ้ง นำกล้วยหอม หนึ่งถึงสอง ลูกมาบดให้ละเอียด แล้วผสมกับน้ำผึ้งเล็กน้อย คนให้เข้ากัน แล้วหมักผมประมาณ ยี่สิบ นาที สารอาหารต่างๆจากกล้วยจะเข้าไปบำรุงผมเส้นต่อเส้น เปลี่ยนจากผมแห้งฟูหยาบกระด้าง ให้กลับคืนสู่สภาพนุ่มสลวยได้ดั่งใจดีทีเดียว ใครอยากมีผมยาวเร็วในแบบธรรมชาติ อย่าลืมหันมาลองใช้สูตรที่เราแนะนำกันนะคะ สะดวกสูตรไหนก็ทำได้เลยตามสูตรนั้นๆ วิธีธรรมชาติง่ายๆแบบนี้ทำให้สุขภาพผมสวยเงางาม มีน้ำหนัก จัดทรงง่าย ได้ผมสวยและยาวเร็วแบบไม่ต้องเปลืองเงินแพงๆเลยล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ SANSARA Channel สรรหาสาระดีๆ มาแบ่งปันกันเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำค่ะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดติดตามกันนะคะ